เรียนโยธานี่เขาสอนลงยาแนวไหมครับคุณชาญวิทย์เขาถาม
โอ้โห
ยาแนวนี่ช่างข้างหน้าบ้านก็ทำได้ยาแนวอ่ะ
ไม่มี
ตอนจบมาเนี่ยเขาว่ากันว่าสายงานวิศวะเนี่ยงานรออยู่เลยคือยื่นไปเถอะเดี๋ยวยังไงก็เรียก สมัครงานแทบจะ100%ได้หมดอันนี้จริงไหม
พี่เจ้าโอเคยทำตึกสูงสุดนี่กี่ชั้น
อันนี้เป็นโครงการแรกค่ะที่เพิ่งทำก็ตึกประมาณ69ชั้น
อืม
โห
ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จใช่
ก็
อืม
โครงการทำ
เสาเข็มทะลุลงไปไม่ถึงอังกฤษเลยฮะ
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร
แนะนำตัวกับทุกท่านนิดนึงดีกว่าฮะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะชื่อวิไลลักษณ์แก้วขาวนะคะชื่อเล่นชื่อเจ้าโอค่ะ
จ้าโอ จบมาจากคณะอะไรครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะสาขาโยธา
ที่
พระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ
พระนครเหนือ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ม.ปลายเนี่ยเราตั้งใจจะเลือกวิศวะตั้งแต่นั้นเลยป่ะฮะ
คือจริงๆมันเรียนตั้งแต่ปวชแล้วอะพี่หนูอะใช่หนูเริ่มตั้งแต่ปวชเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าปวชก็จะมีเตรียมวิศวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต่อเนื่องยาวมา
ต่อเนื่องเลย
จนปริญญาตรีเลย
ใช่ค่ะ
ช่วยอธิบายหลักสูตรเตรียมวิศวะหน่อยมันเราเรียนอะไรในช่วงปวช
ปวชคือเตรียมวิทย์วะเขาจะเน้นแบบเหมือนให้เราลงปฏิบัติจริงอะค่ะก็คือหนูอะเรียนโยธาใช่ไหมก็จะมีแบบก่ออิฐ
อืม อืม
มี shop ไม้คือทำเก้าอี้ทำโต๊ะทำตู้ใช่แล้วก็มีทำพวกบ่อน้ำ
ทางโบทางโบ
ทำบ่อน้ำ
ทำ ใช่อาจารย์ให้ทำบ่อน้ำค่ะทั้งห้องเลยให้นะ
คืออะไรวะ
ทำบ่อนั่นเหรอฮะ
งานเดี่ยวหรืองานกลุ่มบ่อน้ำเนี่ย
ใช่ ทั้ง sec ค่ะพี่
ทั้งเสกช่วยกันทำบ่อน้ำ
ใช่ช่วยกันทำบ่อน้ำให้อาจารย์นะคะ
ทำทำไมอ่ะทำทำไมอ่ะ
เราจอบลงเนี่ยเหรอฮะ
คือมัน
ใช่ต้องเอาจอบลง
คือมันเป็นวิชาแบบเหมือนแบบว่าอันเนี้ยคือเราแบบทำจริงแล้วเขาให้ลองให้เราแบบลองทำอะไรจริงๆดูบ้างอ่ะ
อ่าอ่า
ก็ค่อนข้างจะเละนิดนึงอะ
แสดงว่าเราได้ลองทำจริงตั้งแต่ปวชเลย
ใช่ค่ะก็เป็นพวกก่อพวกอะไรเงี้ยพี่ใช่ก่อฉาบ
หนูก่ออิฐได้ก่อฉาบได้
ใช่ค่ะตั้งแต่ปวชใช่
ทุกวันนี้ที่บ้านมีอะไรพังหนูก็ก่อฉาบเองอย่างนี้เลยเหรอ
โหพี่ให้ช่างเหอะ
เอ้าโถก็เห็นเป็น
<laughs> ไม่ไหวละ
แต่ให้ทำจริงๆทำได้
ทำได้ค่ะ
แต่มันก็เหนื่อยเนาะ
แต่ว่าก็
ให้ช่างเหอะให้ช่างเหอะทำให้รู้ว่าพื้นฐานเป็นยังไง
ทั้ง เขา ใช่เหมือนเขาให้รู้ว่าแบบก่ออิฐแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ผมเข้าใจมาโดยตลอดว่าคำว่าโยธาเกี่ยวข้องกับถนนหนทางเกี่ยวข้องกับ
อันนี้คิดว่าเป็นถนนอย่างเดียวถนนทางด่วน
อ๋อ มันก็มีพวกอาคารบ้านสะพานเขื่อนพวกเนี้ย
อืม
อะไรที่เป็นสิ่งปลูกสร้างอ่ะคือเป็นโยธาหมดเลยค่ะ
อืมแล้วการเรียนเตรียมวิศวะเนี่ยพอเราจบปวช3 ปีใช่ไหม
ค่ะ
มันต่อตรีเลยไหมหรือมันต้องไปปวสก่อนหรือมันต้องยังไงอ่ะ
ต่อตีได้เลยค่ะก็คือมีโควต้าอยู่แล้ว
เข้าตรีได้เลย อ่าไอ้ขั้นตอนนี้ต้องสอบหรือว่าต้องยื่นอะไรไหม
ใช่ ถ้าคนที่เกรดถึงอ่ะมันจะแบ่งแบบหลายคณะอยู่ที่แบบโยธามันจะเข้าอะไรได้บ้างค่ะมันก็จะแบ่งอันนี้เกรด2.75เข้าอันนี้อันนี้ไม่ต่ำกว่า2เข้าได้
ครับ อืม
แล้วแต่ถ้าแบบว่าเกรดไม่ถึงก็ต้องสอบ
คำว่าเข้าได้นี่คือยื่นสมัครได้เลยไม่ต้องสอบ
ใช่เราลงชื่อเลย เราลงชื่อเลย
อ๋อ
ก็คือมันเป็นเตรียมวิทย์วะของพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะเพราะฉะนั้นเด็กที่จบมามันต้องมีมหาลัยรองรับอยู่แล้ว
อ่าฮะ อ่า
ก็คือที่นี่เลย
ก็ดีนะเลือกตั้งแต่ปวชแล้วนี้มันเหมือนอนาคตก็ยาวเลยไม่
ใช่ ใช่
ตรงมาเลย
ต้อง
มันยาวพี่แต่ว่าข้อเสียคือมันจะแบบไปเวอื่นไม่ได้แล้วไงเราเลือกแล้วอะ
ทำยังไงถึงเรียนวิศวะให้จบได้ภายใน4 ปีเท่าที่เราผ่านมา
ของหนูคือเรียนเป็นกลุ่มค่ะเป็นสัตว์สังคมเลยไม่
เรียนเป็นกลุ่ม
ใช่
คือเกาะเพื่อนไปอย่างนี้เหรอ
ใช่เกาะกันไปแบบว่าใครได้วิชาไหนก็มึงติวดิ
อืม
อ่า
พอหนูได้ภาษาอังกฤษใช่ไหมอ่ะมึงติวภาษาอังกฤษ
อืม
อะไรแบบเนี้ยค่ะสลับกัน
อ๋อช่วยๆกัน
ใช่ใช่ช่วยกัน
พอเรียนจบก็เอาพวงมาลัยมาไหว้กันเอง
กัน ถูกต้องไม่มีใครไม่ต้องไหว้แล้วอาจารย์อะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่คือเพื่อนแบก
อ๋
เอ
ใช่แบก
อ
อช่วยกันแบกช่วยกันแบก
กันเองใช่ค่ะ
โอเค
แสดงว่าต้องมีเพื่อนเก่งๆบ้างนะใครจะเรียนวิศวะนะเรียนตัวคนเดียวเหนื่อยแย่เลย
มันก็มีพี่คนที่เป็นคนเดียวอะแต่แบบไอ้พวกนั้นคือมันหัวกะทิไง
อืม
คือมันแบบไม่ต้องพึ่งใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
เพื่อนเก่งๆเลยใช่ไหม
ใช่
อืมตอนจบมาเนี่ยเขาว่ากันว่าสายงานวิศวะเนี่ยงานรออยู่เลยคือยื่นไปเถอะเดี๋ยวยังไงก็เรียก สมัครงานแทบจะ100%ได้หมดอันนี้จริงไหม
เอาจริงๆมันอยู่ที่มันหลายองค์ประกอบพี่มหาลัยก็เกี่ยวแต่ถามว่ามันยื่นไปมันมีคนโทรไหมมันมี
อืม อืม
ใช่แต่ว่า
แสดงว่าเขาก็ยังตามหาวิศวะหน้าใหม่อยู่เสมอ
ใช่ใช่ใช่ยิ่งเด็กจบใหม่อย่างเงี้ยก็คือมีงานอยู่แล้วยังไงก็มี
อืม
เฉพาะโยธาปะหรือว่าทุกวัน
จริงๆพวกสาขาอื่นๆก็มีเหมือนกันค่ะไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกันเลยจบใหม่ก็ได้งาน
อืม
อืม
แล้วตอนหนูสมัครงานหนูเลือกยังไง
หนูดูใกล้บ้านก่อน
อืม
คือหนูอะจะเอาในกรุงเทพหนูจะไม่เอาต่างจังหวัดเลย
อืม
เพราะว่าขับรถไม่ค่อยแข็งอะไรเงี้ยแล้วก็ดูเรื่องเงินด้วย
อืม
เออดูเรื่องเงิน
ทำไมไม่หัดให้มันแข็งหน่อยล่ะ
<laughs> คือแบบขี้เกียจอะพี่เอาจริงคือนั่นอะอ๋อใช่
เออเออไม่อยากเดินทางไกลนะเออเออ
ความขี้เกียจอะนะ
เอาเงินเอาใกล้บ้านเอาเงิน
อืม เงิน หมดละ
สองอย่างก็เลยได้บริษัทที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้เหรอ
ใช่ค่ะทำอะไรก็ได้อะขอแค่เงินมันดีอะ
ค่าตอบแทนของวิศวะโยธา
ครับ
ค่ะ
จริงๆมันอยู่เริ่มต้นประมาณไหนพอบอกได้ไหมฮะ
เพราะเราคิดว่าวิศวะนักมักจะเงินดี
คุณไปคุณมาจมูกเริ่มตันนะฮะ
เออใช่
ก็ถ้าจบใหม่ก็จะเป็น rate ทั่วไปเลยค่ะปอตรีก็คือ18,000ถึง20,000
แปดสองหมื่นถือว่าสูงนะ
แต่ว่าไอ้ค่าอื่นๆอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่บริษัทมันจะมีค่ากว
อืม อืม
ค่าออกไซต์ค่ารถค่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบแอด
อืม
ค่ากวคือ
ให้เรา
กว
ค่าอะไร
ค่ากวคือ
คืออะไร
ใบ
กาโว
ใบ
กาโวอุ้ย
<laughs> เต้นเลยนะคะ
กาโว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 
เก่ามากอาร์ต
ใบ
กาโวอ่ะ
หนูทันนะ
หรือเป็นว่องว่องกาไวอ่ะ
ว่องกาโวไงตอนนั้นน่ะ
กาโว
เออ
ก็เป็นใบประกอบวิชาชีพค่ะของวิศวะ
บวกบวกไปเบ็ดเสร็จน่าจะสัก
ส่วนใหญ่ก็ถ้าบวกก็อยู่สองกว่าๆ
อืม
แล้วก็บางบริษัทที่มีโอก็อาจจะเกือบถึง30,000อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันแล้วแต่ใช่มันแล้วแต่ที่
โห ก็ถือว่าสตาร์ทสูง อืม
ใช่
แล้วงานที่เจ้าโอทำอยู่ทุกวันนี้คือบริษัทแรกที่เราสมัครเลยไหม
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้อยู่มากี่ปีแล้ว
ใช่ละ 2 ปีแล้วค่ะพี่
อืมโอเค
อืม
พอเริ่มต้นทำวิศวกรแบบเป็นอาชีพเนี่ยมันต่างจากไอ้ห้องเรียนที่เราเคยเรียนฉาบเรียนอะไรมาไหม
ก็ ถามว่ามันต่างไหมมันก็ต่างต่างบางเคสแบบบางอย่างเรามีพื้นฐานอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็แบบ เหมือนมันเป็นตอนเรียนมันเป็นพื้นฐานที่แบบเราปูมาค่ะแต่ว่าทำงานบางทีมันก็มีอะไรที่ใหม่ๆ
อืม อืม
ที่เราแบบไม่เคยเจออะไรแบบนี้มากกว่า
อืม อืมเรียนโยธานี่เขาสอนลงยาแนวไหมครับคุณชาญวิทย์เขาถาม
โอ้โห
ยาแนวเนี่ยช่างข้างหน้าบ้านก็ทำได้ยาแนวอ่ะ
ไม่มี
พี่เจ้าโอครับสายออกแบบหรือไปไซต์อันไหนดีกว่าครับเอาเราแยกให้หน่อยสายออกแบบกับไซต์นี่มันต่างกันยังไง
ถ้าออกแบบก็ไม่ลุยเท่าไหร่ถ้าลุยๆก็ไซเอ็น ออกแบบคือคำนวณออกมาแบบแล้วแต่ว่าเราเป็นออกแบบสายไหนถ้าเป็นโครงสร้างก็คำนวณพวกแรงต่างๆดีไซน์นู่นดีไซน์นี่ให้ผู้รับเหมา
อืม อืม
ก็มีค่ะ
แสดงว่าวิศวะมีดีไซน์ด้วยเหรอ
มีพี่
ไม่ใช่เป็นงานของสถาปัตย์อย่างเดียวเหรอ
มีดีไซน์โครงสร้างมีค่ะใช
หรอ
ออกแบบโครงส่ร้าง
อืมโครงสร้างก็มีดีไซน์เหมือนกัน
มีค่ะ
แต่ก็ต้องออกซ้ายเพราะมาบอกว่าแบบอันนี้ต้องใส่อย่างนี้นี่นี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ส่วนใหญ่ผู้ออกแบบไม่ค่อยมา site กันจะเป็นแบบส่งเมลกันมากกว่าอะไรอย่างนี้ใช่
อ๋อ โอเค แล้วเงินล่ะออกแบบกับไซต์เนี่ยอันไหนดีกว่า
ถ้าจบใหม่พูดตรงๆถ้าจบใหม่ก็ออก site จะได้เยอะกว่าเพราะว่ามันจะมีโอ
มีค่านู้น
อ่า
ใช่มีค่านู่นค่านี่ยิบ
ค่านี้
มีเบี้ยเลี้ยงอ่า
ย่อย ใช่
พี่เจ้าโอเคยทำตึกสูงสุดนี่กี่ชั้น
อันนี้เป็นโครงการแรกค่ะที่เพิ่งทำก็ตึกประมาณ69ชั้น
อืม
โห
ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จใช่
เป็นโครงการทำ
อืม
เสาเข็มทะลุลงไปไม่ถึงอังกฤษเลยฮะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่มัน
มันต้องไงวะเนี่ย
คือเอาจริงๆถ้าเขาเข็มนี่เป็นอีกบริษัทหนึ่งแยกกันใช่แยกกันหมดเลยค่ะ
ก็มันก็ อ๋อ แสดงว่าต้องมีเรื่องเฉพาะทางเหมือนกันวิศวะ
เฉพาะทางถนนสะพานเขื่อนตึกสูงบ้านพวกเนี้ยจะแยกกันหมดเลยค่ะคน
เออเออ แล้วหนูมาทางไหนอะ
หนูตอนเนี้ยมาตึกสูง
ตึกสู
ใช่
ง
ใช่
โอเค จริงไหมครับที่เขาว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆต้องเซ่นไหว้ไม่งั้นสร้างไม่เสร็จ
อืม
เป็นทุกที่ค่ะเส้นไหว้
ต้องไหว้อยู่แล้ว
ต้องไหว้ต้องไหว้ต้องไหว้เจ้าที่ตลอด
อ๋อเหรอ
แล้วหนูเป็นคนท้าทายไหมหรือว่าหนูก็
หนูก็ไหว้เขาให้ลงวันนี้มาไหว้กันเร็วหนูก็ไหว้
ไหว้นะไหว้นะ อ่า โอเคช่วยไหมช่วยไหมมันช่วยมันเคยไม่ไหว้แล้วไม่ราบรื่นไหมในเรื่องนี้มีจริงไหม
ไม่กล้าไม่กล้าไหว้ไม่กล้าไม่ไหว้คือแบบก็ไปไหว้กับเขาเพราะหัวหน้าก็คือลากไปไหว้กันหมดใช่ค่ะ
ไม่กล้า อ๋อ อ่าแล้วพวกงูเจ้าที่อะไรเงี้ยเจอบ้างไหม
เออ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 
อ๋อโอเคพูดถึงสายประมาณราคาหน่อยครับพี่เจ้าโอ
ประมาณราคา
ประมาณราคาคืออะไรฮะ
ก็คือเหมือน เราได้แบบมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราอยากดูว่ามูลค่ามันเท่าไหร่
อืม อืม
เราก็ต้องมานั่ง estimate เอาว่าแบบเออพื้นที่ชั้นเนี้ยมันได้กี่บาท
อืม
อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แบบหมายถึงแบบ
ซึ่งก็จะแยกเรียนไปอีกแขนงหนึ่งเหรอพวกสายประมาณราคาเนี่ย
มันมีเรียนพี่ตอนปอตรีอ่ะมีเรียน
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็คือถ้าน้องๆที่เคยถามว่าวิชาเลือกอะลงอะไรหนูก็คือจะแนะนำให้ลง
อืม
estimate ประมาณราคาใช่ต้อง
เหรอ เหรอเพราะ
มันได้ใช้จริงๆตอนทำงานหนู
อืม ถ้าจะเรียนเลือกเรียนวิชานี้
ใช่ค่ะ
ปัญหายอดฮิตเวลาอยู่หน้างานของพี่เจ้าโอเคยเจออะไรบ้างครับ
อืม
เรื่องแบบค่ะพี่จะเทอยู่แล้วก็แบบเปลี่ยน
ทำไมฮะ
ใช่
จะเทหมายถึงเทปูน
จะเทปูนแบบเปลี่ยนมาต้องแก้แบบ
อืม อืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วทำยังไงด่าก่อนบ่นด่าก่อน
บ่นก่อนลำดับแรก
บ่นก่อน
แบบเออ
แต่ต้องทำให้
ทำหนูก็ต้องแก้แบบตอนนั้นแล้วก็โฮหน้างานไว้ว่าอย่าเพิ่งทำงานนะอะไรเงี้ย
อืม ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงบอบบางตัวเล็กๆเวลาต้องไปเจอกับช่างโฟร์แมนเยอะแยะมากมายเรามี
เขาฟังเราไหม
trick ในการดีลกับพี่ๆช่างเหล่านี้ไหม
จริงๆโฟร์แมนอะถ้าที่หนูทำงานอะพวกหนูจะไม่ได้ลงไปคุยจะเป็นหน้างานลงไปก็คือขั้นตอนแรกหนูจะคุยกับหน้างานก่อนแล้วคือหน้างานเขาก็จะแบบเหมือนเขาก็ไม่ได้แบบคุยยากอะพี่ก็คือเราก็อธิบายไปตามนั้นว่าแบบมันเป็นอย่างนี้นะทำแบบนี้นะ
อืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม
แล้วเขาอะถึงจะเอาไปจ่ายโฟร์แมนต่อ
อืม
อืม
ใช่หนูจะไม่ได้ลงไปขนาดนั้นค่ะ
อืม มีคนถามเรื่องพวกการกันพวกแผ่นดินไหวพายุอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการออกแบบเป็นพิเศษไหม
มีค่ะ
มันมีกฎหมาย
อืม
จริงๆใช่มันมีแล้วก็พวกตึกสูงอันเนี้ยต้องขอบอกเลยว่าเขาจะมีทีมออกแบบเฉพาะคนที่
ใช่ไหม
อืม
ดูแลเฉพาะทาง
อืม
เป็นพวกที่แบบเกี่ยวกับด้านตึกสูงมาจะเป็นผู้แบบชำนาญการอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ใช่
อ่า
ถ้าวันหนึ่งผมรวยมากๆเนี่ยผมอยากได้ตึกแบบ เท่าเมฆเลยอะ
เท่าเมฆ
ออกไปแบบตื่นเปิดกระจกมาแล้วจับเมฆเงี้ย
โอ้โห
เมฆเมฆเงี้ยมันสามารถทำได้ไหม
นุ่มๆนุ่มๆเลย
มันก็ถามว่ามันได้ไหมเหรอ
ไปอยู่ซาอุอ่ะ
<laughs> ในอนาคตมันก็อาจจะเป็นไปได้พี่แต่ว่ามันน่าจะแพงมากหมายถึงว่าทุน
อืม อย่างพวกไอ้ตึกที่มันสูงที่สุดในโลกอย่างเงี้ย
เบิร์จคาลิฟา
เออเบิร์จคาลิฟาหรือไปพวกอบายกเราเนี่ย
อืม อืม
เข็มยิ่งต้องลึกลงไปอีกกว่าปกติป่ะ
คิดว่าค่ะคิดว่าเพราะว่าต้องอยู่ที่ดีไซน์หมดเลย
อืม อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วถ้าคำนวณตัวเลขผิดเนี่ยมันเสียหายร้ายแรงเลยไหมครับมีใครช่วยตรวจทานไหมครับถ้าเราคำนวณผิด
โห
หมายถึงออกแบบเหรอ
มีเกิดขึ้นไหมฮะเออเออหรืออะไรก็แล้วแต่
ออกแบบมีโปรแกรมค่ะ
อืม ใช้โปรแกรม
รันโปรแกรมเอา
อ๋อ
อืมกรอก
อ่า
โอเค
ค่าไปแล้วก็รันรันรัน
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมานั่งคำนวณมือละ
ถูกถูกถูก
อืมอืม
อะไรที่มันเป็นสิ่งก่อสร้างของโยธาที่รู้สึกว่ายากที่สุด
เออที่เขาว่ากันว่าซับซ้อน
อ่าเขื่อนไหม
เขื่อนก็ จริงๆมันซับซ้อนหมดเลยนะพี่แต่ว่าถ้าใครทำสายไหนมามันก็สายนั้นไปตลอดอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมองว่าก็ไม่
อืม อืม
เชี่ยวชาญ
เห็นมีอะไรเลยอะไรแบบเนี้ย
อ่
อืม
ใช่
าถ้าเป็นเฉพาะทางตัวเอง
เพราะว่าเชี่ยวชาญแล้ว
ใช
ก็จะรู้สึกว่าโอเค
่มันซับซ้อนคนละแบบใช่
อย่างถามเรื่องเสาเข็มกับหนูอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้
ไม่รู้
ใช่ไม่รู้
เพราะหนูไม่ได้เฉพาะทาง
ถ้า
ใช่ไม่ได้เฉพาะ
มา
ตึกสูงก็รู้เลย
ทาง
อืมอืม
ตึกสูงก็พอตอบได้แต่ว่าแบบจะไม่แบงค์เท่าเสาเข็ม
อ่า
อ่
อ่า
เสาเข็มมันจะเป็นอีกสายหนึ่งเลยค่ะ
า
เขื่อนล่ะต้องกันน้ำขนาดไหนมันถึง
อืม
อันนั้นก็อีกสายหนึ่ง
ก็อีกสายหนึ่ง
อ๋อเหรอ
มันแยกเยอะจริงพี่โยธาใช่
อยากรู้ว่ามันอะไรมันถึงกันน้ำได้ขนาดนั้นนะถูกไหมมันต้องใช้พลังเท่าไหร่อ่ะ
อืม อืมอืม อันนี้มันชอบคิดว่าถ้าเขื่อนแตกมันจะหนีไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ใช่
อืมอืม
ยากไหมโอกาสเขื่อนแตก
โอ้ยากพี่
ยากมากเนาะอืมอืม
ยากยาก
อืมโอเคไม่ต้องกลัวเนาะแถวนั้น
อืม ครับ
ไม่ต้องกลัว <laughs> ไม่ต้องกลัว
ครับ
กลัวปุ้งมาแล้วมันเรียบร้อยผมตึกแถวจมใช่
เรียบร้อยเลย
ความเป็นเด็กจบใหม่เคย มีความเห็นไม่ตรงกันกับช่างรุ่นเก่าไหมครับคือเราเป็นเด็กใหม่เว้ยเพิ่งจบมาจะรู้อะไร
<laughs>
ชอบเหรอ
<laughs> ชอบ
ชอบหัวเราะใหญ่เลยพี่
เคยโดนเคยโดน
อืม
acting โดนเส้นเหรอ
โดนโดนโดนเส้นค่ะ
เคยไหมเคยไหมเคยมีเหตุการณ์อะไรอย่างงี้ไหม
หนูยังไม่ได้เจอขนาดนั้น
แสดงว่าบริษัทที่เราอยู่นี่ดี
ใช่ค่ะเขาจะไม่ค่อยให้เด็กจบใหม่ไปคุยกับ
อ๋อว่าโดนแน่
พวกระดับนั้นเพราะเขารู้อยู่แล้ว ว่า อาจจะโดนลองเชิงแน่โดนอย่างนี้แน่อะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องผ่านผ่านกันไป
อืมอืมอืม อืมอืม
อ่า
ประโยคนี้จริงหรือเปล่าหาคนมีเวลาเนี่ยไม่ใช่วิศวกรโยธาครับ
จริงค่ะ
ทุกวันหรอทุกวันนี้เธอก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอ
หุย
ก็ทำงานมันก็เหนื่อยแล้วบางช่วงที่งานมัน
อืม ร้อนแดดอืม
หนักอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เลิกแบบเลิกไวเออ
อืม อืมขี้เกลือ
อ่า
ใช่
ขึ้นเสื้ออะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ไม่ถึงพี่หนูก็นั่งแบบนั่งคิดงานอะไรในห้องแอร์ไปก็ดึกๆใช่
อ๋อไม่ได้ว่าต้องออกสายงานตลอดอ่
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเราทำงานอะไรพวกเนี้ยเขามีเวลากำหนดไหมครับว่าแบบเฮ้ยส่วนใหญ่เป็นกลางคืนนะไม่ใช่กลางวัน
า เออต้องไปสายงานไปอะไรต้องไปอืม
หรือว่าแล้วแต่สิ่งปลูกสร้างนั้นอีกถนนก็ต้องเป็นกลางคืนอยู่แล้วล่ะเพราะรบกวนคนน้อยที่สุด
หรือเปล่า
อาจจะแล้วแต่กะ
อืม
ตอนเข้ามากลางวันมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของหนูก็คือกลางวันแล้วก็ยิงยาวกันไปถ้ามันไม่เสร็จ
อืม อืม แล้วสายงานวิศวะนี่มันโตเติบโตเร็วไหมแล้วถ้าทำเป็นนานๆมันจะไปเป็นตำแหน่งอะไรได้บ้าง
มันเติบโตเร็วไหมอ๋อมันไม่ได้เร็วมากพี่ถ้าเราไม่ได้แบบเก่งจนแบบรู้ทุกเรื่องอะ
อืมอืม
เอออะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนเป็นปีไปใช่
แล้วมันตำแหน่งมันกระเถิบไปเป็นอะไรได้ล่ะปลายทาง
ของหนูถ้าใน site อะที่ใหญ่สุดที่หนูเจอก็เป็น
อืม
project director ค่ะก็คือดู overall โครงการ
อืม
จะไม่มาแบบดูเรื่องแบบไม่มาดูอะไรแล้วก็ดูอยากดูภาพรวมอย่างเดียวดูน้องๆว่าเออทำงานกันแบบยังไงบ้างมีปัญหาอะไรไหม
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
ถ้าปัญหาหนักจริงๆเนี่ยเขาถึงจะลงมาช่วย
อ่า
ใช่
แล้ว skill ที่เราคิดว่าสำคัญที่สุดสำหรับคนที่จะมาเป็นวิศวกรโดยเฉพาะวิศวกรโยธา
อืมหนูว่าภาษา กับพวกโปรแกรมภาษาอังกฤษก็สำคัญแล้วค่ะตอนแรกอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบสำคัญมากคือบางบริษัทมันไม่ใช้อย่างของหนูไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
อืม อ๋อเหรอ อืม อืม อ่าฮะ
แต่ว่าถ้า จะ up ค่าเงินค่าอื่นนู่นนี่นั่นบางทีบางที่มันให้เงินเพิ่มถ้า
อืม
อ่า
ถ้าเราภาษาอังกฤษได้
เรา ใช่ แบบโทอีกแล้วได้คะแนนเท่านี้มันให้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
มีค่ะ
ฝากหน่อยสำหรับใครที่เล็งๆว่าอยากจะเรียนวิศวะหรืออยากทำงานสายนี้มีอะไรจะแนะนำเขาบ้าง
ก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามันคำนวณเยอะ ถ้าใครชอบคำนวณก็คือไหวอยู่แล้ว แล้วทีนี้ตอนทำงานเนี่ยต้องทำใจว่าส่วนใหญ่อะมันเวลามันน้อย
อืม อือฮึ
เราก็คือแบบงานมันหนักอยู่แล้วค่ะโยธามันเป็น feel แบบว่าพอเราเริ่มก่อสร้างมันหยุดยากอะพี่ มันก็คือไหล flow ไปเลยจนกว่ามันจะเสร็จอะ
อืมอืม อืม
กราฟมันจะขึ้นเรื่อยๆอะเออใช่
อืมอืมเพราะ
แต่ว่าผลตอบแทนมันก็ไม่ได้แย่ค่ะ มันก็คือ
อืม
มันก็คุ้มถ้าใครแบบโอเคกับสายนี้อะไรอย่างเงี้ยยอมแบบยอมได้รับได้
อืม โอเคฝากนิดนึงสำหรับช่องทางจะ
ค่ะ
TikTok IG อะไรไปตามได้ที่ไหนฮะ
IG ก็ AOMEOWLK ค่ะ
ก็คืออ่านว่า
โอเหมียว LK
โอเหมียว LK โอเค่
ใช
โอเควันนี้ต้องขอบคุณโปรของเราด้วยโปรวิศวโยธาจ๊ะโอนะคร
ขอบคุณมากครั
บ
ค่ะ
บคุณเจ้าโอครับ
ขอบคุณคร
เจัอกันอาทิตย์หน้าครับจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ
บ ครับสวัสดีครับ
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร